รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Five, four, three, two, one.
ชีวิตคนเราเกิดมาทำไมมีแต่เรื่องเครียดๆทั้งนั้นเลยวะ
ที่เอ็งบ่นอะไรของเอ็งว่างงงิงงงงิงไปอะไรหรอ
โอ้พี่หลุยมันก็น่าบ่นไหมล่ะชั่วโมงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอะพี่รายรับไม่พอกับรายจ่ายเนี่ยผมว่าปวดหัวเลย
คนเรามันต้องรู้จักประหยัดเว้ยมันไม่พอก็ใช้มันพอดิ
นี่ผมไปสมัครงานเป็นพนักงานบริษัทได้มาปีกว่าแล้วพี่
อ่ะแล้วเป็นไงอ่ะก็ดีแล้วมีงานประจำทำ
มันก็ดีแต่ว่าเงินเดือนมันน้อยเงินเดือนสองหมื่นเอง
เอ้า แล้วยังไงอ่ะ
ผมก็เลยคุยกับเจ้านายบอกเจ้านายครับผมขอขึ้นเงินเดือนหน่อยได้ไหมครับจากสองหมื่นเป็นสี่หมื่นเพราะตอนเนี้ยมันมีบริษัทฝรั่งอ่ะโทรมาติดต่อผมน่ะสี่เจ้าด้วยกันเลยนะครับ
สี่บริษัทเลยเหรอ
เออสี่บริษัทด้วยกันเลยผมก็ไม่อยากไปหรอกครับเพราะผมอยากอยู่กับเจ้านาย
อ๋อรักเจ้าดายแล้วเจ้าดายว่าไงอ่ะ
เจ้านายเขาก็คิดอยู่แป๊บนึง เขาก็บอกได้ผมเห็นว่ายอดขายคุณดีนะคุณเป็นคนทำงานเข้าตรงเวลาออกตามเวลา
อืม
วันนี้ผมขึ้นเงินเดือนให้คุณแล้วกันจากสองหมื่นเป็นสี่หมื่นตามที่คุณต้องการ
อ๋อก็ดีแล้วได้ขึ้นเงินเดือนกันนี่จะมันมันเสียใจเรื่องอะไรวะ
ก็ยังเสียใจอยู่ดิพี่ก็เจ้านายเขาบอกว่าไอ้สี่บริษัทฝรั่งที่ติดต่อคุณมาเนี่ยมีบริษัทไหนมั่งผมก็เลยบอกว่ามี First Choice Easy Buy Eon แล้วก็ Visa ครับ
อ๋อเขาติดต่อมาเออเดี๋ยวไล่แผนกไหนที่ติดต่อติดต่อเองมา
เออแผนกเร่งรัดหนี้สินพี่
โอ้โหเอ้ย นี่ นี่แสดงว่านี่เจ้านายเองขึ้นเงินเดือนให้แล้ว
ขึ้นแล้ว
โอ้เจ้านายเองนี่ปัญญาอ่อนเปล่าวะฮะนี่เขารู้ไหมเนี่ยไอ้บริษัทที่ติดต่อเองมานะพวกบริษัททวงหนี้เองไปนี่พวกบัตรเครดิตใช่ไหมเนี่ย
ครับ
นั่นไงโอ้ย เนี่ยนะแล้วเองจะเหลือได้ยังไงเองใช้บัตรเครดิตเยอะขนาดเนี้ยฮะ
ไม่รู้เห็นรูดเข้าปั๊มน้ำมันก็รูดซื้อของในห้างก็รูดผมก็รูดตามเขาอะ
นั่นแหละก็เรียกเองใช้เงินเกินตัวเดือนเดือนเดือนเท่าไหร่เนี่ยเพิ่ม
สี่หมื่นนะขึ้นแล้ว
เพิ่มมันสี่หมื่นแล้วโอ้โหยินดีด้วยว่ายินดีด้วยเอาอย่างนั้นแล้วก็ที่เองยืมเข้าไปห้าพันเอาคืนมาได้แล้ว
ครับ ขอบคุณครับ อ้าว นี่พี่ก็อยู่บริษัทนั้นเหมือนกันเหรอ
ไม่ได้ทวงหนี้มันเกี่ยวกับบริษัททวงหนี้ดิไอ้บริษัทที่นี่เองยืมเข้าไปนะไม่เกี่ยวในส่วนตัวเอามาใช้เลยเอามาดิ
ไม่มีดิพี่หลุยชั่วโมงนี้ลูกไม่สบายด้วยค่านมค่านมค่าแพมเพิร์สยังไม่ได้เลย
โอ
พี่หลุ้ย
ฮะ
มีสักห้าพันไหมพี่
โอ้ เก่ายังไม่ให้นะใหม่มาแก
เอ้าคนเรามันต้องมีของใหม่มาตลอดไงพี่
โอ้นี่
อย่างตลกก็ต้องมีมุกใหม่
ข้านึกได้แล้วครอบครัวเองอะนะ เลิกเล่นตลกซะ แล้วลูกเมียไม่ต้องทำอะไรนะ
อ้าว
เองอะไปบวชแล้วให้เมียเองอะไปเป็นแม่ชีส่วนลูกเองอะให้ไปเป็นเด็กวัดซะ
อ้าว บ้าเหรอจะให้ผมไปหากินกับวัด แต่ก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันเนาะ <laughs> ไม่มีค่าใช้จ่ายมีแต่คนมาใส่ซองตอนบิณฑบาตตอนเช้า <laughs> ลุงพ่อ ลุงพ่อ ลุงพ่ออยู่ไหมลุงพ่อ
สนับสนุนโดยซุปเปอร์ริช สนับสนุนโดย Super Rich สวัสดีครับและนี่คือวาไรตี้ซีรีส์
สวัสดีครับ
comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอล์ฟ
เฮฮา ทุกเช้าวันอาทิตย์ครับเจ็ดนาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับแล้วก็ rerun อีกครั้งทุกวันพุธครับห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด แห่งนี้แหละครับ
ครับ แล้วเราก็อยู่กันที่ The Pine Golf and Lodge นะครับสนาม
เดี๋ยวพาย
โอ้โหสุดยอดจริงๆพายสับปะรดไม่ต้องเล่น
เดี๋ยว พายนี่มันมันมีกี่รส พายนี่มันเป็นขนมใช่ไหม
The Pine ครับพี่
เขาเรียกว่าเป็นของคาวหรือเป็นขนม
ไม่ใช่ครับพี่คนละความหมายเลยครับพี่
เขียนเหมือนกันป่ะ
ไม่เหมือนครับพี่นั่นมัน P I E ครับ P I N E Pine
อ๋อพาย
คนละความหมายกันครับ
ต้องมีหนือด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ Pine
พาย พายกอล์ฟแอนด์แอนด์ลอจ
Pine and Lodge
โอเคครับอยู่สุวินทวงศ์นะครับเป็นสนามกอล์ฟที่ระยะก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
ครับผม อืม
พาสามนี่
ร้อยเก้าสิบสองร้อยห้าหลาประมาณนั้น
หมุดขาวหมุดขาวคือ amateur เนี่ย
ครับ
ร้อยเก้าสิบที่เราอยู่เนี่ยหลุมสี่นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นหมุดน้ำเงินนะครับด้านหลังนี่นะครับสองร้อยยี่สิบห้าหลา
อืม สนามถือว่าเป็นสนามที่มีมาตรฐานสูงมากนะครับ จัดแข่ง one day tour ไปแล้วนะครับที่นี่นะครับ
ครับ
ล่าสุดหมาดๆนี่เองนะครับ
ถือว่าได้มาตรฐาน
ได้มาตรฐานกรีนค่อนข้างเร็วครับ แฟร์เวย์ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ดูสิครับ rough เลิฟนี่ไม่มีด่างเดิงนะครับ
ยาก
ทุกอย่างนี่เรียบปึ๊บสวยครับ
อุดมสมบูรณ์มากสบายตามาใครที่พาแฟนมามาเซลฟี่ก็ได้
อืม
อาจจะพา
ไม่ดีมาตีกอล์ฟดีกว่าพี่
ก็ตีกอล์ฟไงก็คือช่วงแฟนที่เขารอเราอะไรอย่างเงี้ยก็เซลฟี่มีมุมอย่างเงี้ยมีน้ำมีบรรยากาศ
ตีด้วยเซลฟี่ด้วย แนะนำว่าอย่านอนกับหญ้าเพราะว่าอาจจะมีปุ๋ย
ครับ เอาละครับ
ครับ
ส่วนรูปแบบรายการของเรายังคงอัดแน่นเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วง
Golf Talk Easy ครับ โดยโปรเซบี้ครับ ถ้าคุณรู้คุณทำได้
นี่
ลูกอะไรพุ่งก็คือพยายามให้ลูกอยู่เท้าขวา
วันนี้จะมาสาธิตลูกแก้ไขออกจากป่าเป็นลูกพุ่งครับ
อีกช่วงนะครับสับแสงแสลงกอล์ฟ
ครับก็จะมีเรื่องของศัพท์ใหม่ๆมาฝากกันครับศัพท์บางทีเอ้ยเดี๋ยวนี้นักกอล์ฟเขาพูดอะไรเป็นสลงแสลงไปดูกันครับวันนี้มีคำว่าอะไรมาฝากกัน
ตกทรายอีกแล้ว ปีศาจทรายชัดๆ
และอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่เรามีสาวสวยอยู่ในช่วงนี้ครับ
น้องพลอยครับกับ Golf Society ครับวันนี้น้องพลอยจะพาไปคุยกับใครที่ไหนรับรองว่ามีสาระแน่นอน
รีสอร์ทที่แปลกตาแบบนี้นะคะ ดูสิคะมีเต็นท์สีขาวๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
ส่วนช่วงท้ายอย่าทำนั่นคือช่วงอะไรนะ
เขาเรียกว่าช่วงกลเม็ดเด็ดโกง อ้าวให้พี่ทำมา
กลโกงกลโกงนะก๊อฟนะครับก็เป็นสิ่งที่ก๊อฟโกงง่าย
ใช่ครับ อืม
แต่ว่าถ้าคุณทำแล้วคนอื่นจะไม่อาจอาจจะไม่รู้แต่ตัวคุณรู้
เรื่องของใจครับ
อย่าทำนี่
ส่วนแขกรับเชิญวันนี้นะครับขอบอกเลยครับว่าเป็น fashionista ตัวพ่อของเมืองไทยเลยครับ
เขาจะธีมประมาณเหมือนเหมือนชาวต่างประเทศนะ
ตอนนี้เขาเรียกว่าฮิปสเตอร์
ฮิปสเตอร์ก็
ฮิปสเตอร์โอ้โหแฟนเพจ
เขามีสไตล์มาก
แฟนเพจเขาเป็นล้าน
ใช่
แล้วสไตล์นี้กำลังมาครับเขาเรียกว่ารังผึ้ง
เป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้ฮิปสเตอร์คนนั้นคือใครรับรองว่าสนุกแน่นอนครับไปชมกันครับ
เฮ้ยน่าสนใจ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
โอ
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัส้ดีครับ
สวัสดีครับผม
และนี่ก็คือพี่จอห์นทราโวต้า
ครับผม
จอห์นบราโวครับ
จอห์นบราโว
หัวใจพองโตที่โกคนหนึ่งครับผม
โอ้โห่
นี โอ้โหมีคอนเซปต์ด้วยนะครับ
มีคอนเซ็ปต์ครับผม
ฮิปสเตอร์ตัวพ่อที่เราพูดไว้นะครับไม่ได้ไม่ได้ด้อยไปเลย
ครับผม
อินตอนนี้ อินสตาแกรมนี่คือคน follow กี่คนครับ
อ๋อก็ไม่ได้นับแต่เยอะเหมือนกันครับ
เยอะมากครับ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าดูนี่ดู
ครับก็ก็เป็น
รองเท้า
อ่า
วันนี้ไม่ได้เน้นตีกอล์ฟวันนี้มาเน้นฮิปสเตอร์
ไม่ที่ครับ
อ๋อฮิปสเตอร์
โชว์สไตล์นิดนึง
ครับ
รองเท้าเริ่มจากรองเท้าก่อนอันนี้คือเป็นธีมอะไรมันยังไงถึงถึงถึงเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อก็จะหาให้คล้ายๆกับเอ่อรองเท้ากอล์ฟนิดนึงนะครับเพียงแต่ว่าเออมันเป็นเอ่อ
อืม
พื้น
underground พื้นสูงนิดนึง
อ๋อพื้นสูงนิดนึง
อืม
ครับ
ส่วนกางเกงนี่ฮะอันนี้เป็น
กางเกงก็จะเป็นแบบว่าตัว
วินเทจ
ตัววินเทจมี belt หลังนิดนึงนะ
ครับ
อ๋อมี belt หลัง
ครับผม
โอ้เดี๋ยวนี้เขาเขาฮิตพวก
ครับ
World War Two นะสมัยสงครามโลกใช่ไหม
อ๋อ
ผมได้ยินมาว่าเขาฮิตกัน
นี่เดี๋ยวผมชอบมีมีใส่เหรียญตรงนี้ด้วย
<laughs> ใช่ครับมันมันสามารถที่จะใส่เอ่อ
อ่าใส่เอี้ยม
เอี่ยมได้
เยี่ยม
อ่
ครับ
ได้
าเป็นธีมเอี้ยมส่วนอันนี้ก็แบบมีลายตรงนี้นะมันมัน
ครับ
อืม
เก๋ตรงเนี้ยนะ
ครับครับ
เก๋ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เก๋สุดพี่
ตรงนี้เดี๋ยวไว้ทีหลังไว้ทีหลัง
แอบเป็นสไตล์เลย อ๋อจะขยี้ขึ้นมา
ครับ
เออแล้วก็แล้วก็ต้องแบบว่าต้องติดกระดุมคอคือถ้าแบะอกก็ดู
เรื่อยๆ
ดูดูไม่ฮิปสเตอร์เออ
มันไม่ใช่แนว มันไม่ฮิปสเตอร์โอ้โห
ครับ
แล้วก็ไปหมวกก่อนไหมหมวกก่อนแล้วแล้วค่อยมาเคราหมวกนี่คือเขาก็เรียกทรงอะไรครับอันนี้
หมวกครับ เอ่อเขาเรียกทรงเอ่อเขาเรียกฟักทอง
ฟักทองอันนี้
อ่าลุงทรงฟักทองแต่ว่าเป็นของ
เรียกฟักเฉยๆไม่ได้นะ ต้องเรียกทรงฟักทอง
อ่ามันก็จะเป็นแบบว่าเอ่อของของวินเทจสไตล์พวกเอ่ออังกฤษนิดนึง
อืม ครับ
ครับ
อ๋อจะมีอยู่ช่วงที่ชาวอังกฤษเอ่อผมดูในหนังเขาจะต้องมีใส่หมวกใส่หมวกทุก
อืม
อ่า
บ้านต้องมีพอเดินออกนอกบ้านก็ต้องใส่หมวกหลายเรื่องเลยครับ
อืม
ครับ
จริง
ฮิปสเตอร์นี่มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
มันเป็นศิลปะชั้นสูงพี่
เหรอ
มันไม่ใช่ว่าใครจะหยิบนู่นหยิบนี่เหมือนเขามาใส่แล้วมันจะเป็นนะ
แต่นี่พอเขาแต่งแล้วดูมันมันมีพลัง
อ่าก็ก็อยากจะเป็นนักกอล์ฟมือใหม่ครับก็พยายามจะหาในเรื่องของเอ่ออุปกรณ์แต่งกาย
ครับ
อ๋อเป็นเป็น
อืม
ให้ให้ให้
คอปกเป็นเสื้อโปโล
อ่าให้ให้
อ่า
อืม
เข้ากับเอ่อกอล์ฟนิดนึง
แสดงว่าพี่จอนตอนนี้มาเล่นกอล์ฟแล้ว
ครับก็เพิ่งเริ่มเข้ามาครับ
ครับ
ครับก็มีการฝึกไดแล้วก็ได้เข้ามาก็จะอย่ามาเฮฮาบ้ากอล์ฟบ้าง
อ๋อเป็นยังไงพี่เริ่มต้นจริงๆพี่เป็นนักฟุตบอลนะ
ครับจริงๆเป็นเป็น
คือเราเล่นฟุตบอลกันมาโอ้โหผมตั้งแต่ผมเข้าวงการใหม่ผมอยู่ทีมสิงห์อยู่สตาร์กับพี่จอนเนี่ย
อืม
เริ่มต้นเลยยี่สิบปีแล้วนะ
ครับก็จริงๆ
นี่พี่จอนยังเล่นบอลอยู่เลย
ก็ยังเล่นอยู่ฮะแต่หลังๆนี่ไม่ได้ไม่ได้เล่นแล้วใช้ใช้โทรไปแทงเอา
ทำไมครับเขาเขาพูดไม่เข้าหูพี่เลยแทงเขาอย่างนี้เหรอครับ
ปีเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่พูดเล่น
เขาเป็นคนตลกอย่างนี้ด้วยเหรอปีเตอร์
ไม่ใช่
นี่เขาเป็นคนตลกอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
โกหกหน้าตาย
โอ้โหไม่ค่อยได้เล่น
คือ จริงๆกีฬาเนี่ยมันก็เป็นยาวิเศษนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลมันก็รวยเพื่อนแล้วก็กีฬาอย่างอื่นเนี่ยมันก็สามารถที่เราเล่นได้หมด
ครับ ครับ
รีสอร์ทที่แปลกตาแบบนี้นะคะ ดูสิคะมีเต็นท์สีขาวๆเต็มไปหมดเลยค่ะ
Golf Talk Easy ครับถ้าคุณรู้คุณทำได้วันนี้ตามไปดูครับว่าโปรเซบี้มีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นช่วงพิเศษจริงๆสำหรับเพื่อนนักกอล์ฟที่มีปัญหาในการตีกอล์ฟวันนี้ผมได้นำท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหินที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นสนามแห่งแรกของประเทศไทยครับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากสอง นักกอล์ฟนะครับที่จะมาร่วมและก็สาธิต ให้กับท่านผู้ชมได้รู้ว่าวิธีการแก้ปัญหาคืออะไรครับก่อนอื่นมาแนะนำกันก่อนท่านแรกครับนี่โปรสุดหล่อของเราครับโปรหินครับผมนี่โปรหินโปรหินอันนี้เก่งมากนะครับตีไกลและท่านต่อไปครับน้องทันครับอันนี้เป็น amateur อยู่วันนี้เรามาสาธิตลูกอะไรเอ่ย
วันนี้จะมาสาธิตลูกแก้ไขออกจากป่าเป็นลูกพุ่งครับ
นะเรามาดูกันว่าจะตีกันยังไง
ใช่ นี่ครับเป็นการแก้ไขจากป่าครับ นี่เป็นพาห้าครับต้องตีพุ่งออกไปน้องฮันก็เอาลูกไว้ทางขวามือของตัวเองนะครับ แล้วก็เท้า
อ๋อ
เท้าชิดครับเท้าชิดหน่อยนึง แล้วน้องฮันก็ ตอนขึ้น backswing น้องฮันก็ขึ้นไม่ต้องเยอะมากพอตอนลงก็ใช้ ซ้ายซ้ายเนี่ยตอนลงซ้ายเหยียดให้ตึงแล้วก็ไม่ต้องตีจบวงแค่นี้ลูกก็จะพุ่งแล้วคัดออกไปครับ
อ๋อครับคืออย่างนี้ครับทำไมลูกอยู่เท้าขวาผมอธิบายนิดนึงโปรหินบอกว่าอยู่เท้าขวาเพราะว่าต้องการขนาดที่เราวงสวิงมาเมื่อกี้น้อง
ครับ ใช่
เออลูกต้องการให้ลูกพุ่งใช่ไหมเพราะพุ่งเนี่ยเราวิธีการคือต้องให้เหล็กกระทบลูกก่อนเสมอใช่ไหมฮะลูกก็เลยพุ่งก็คือพยายามให้ลูกอยู่เท้าขวาอ่ะเรามาดูซิตามที่น้องโปรหินนะแนะนำให้อ่ะ
ครับใช่ ใช่ครับ ต้องทานสาธิตให้ดู
ทันทีที่นะเดี๋ยวเขาดูนะครับดูดูครับนี่อันดับแรกก็เป็น match routine ของ น้องทันก่อนว่าเอ๊ะอ่ายืนนะครับ สวยจริงครับโอ้โหเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงโอ้โห ตามตามที่วางแผนไว้เลยครับลูกลักษณะนี้เป็นลูกที่พยายามต้องการอันดับแรกนะครับอย่าไปบุกอย่าไปอะไรปาหนาเนี่ยพยายามตีต่ำไว้ก่อน
เขาออกไปก่อนครับ
แล้วก็ข้อไปก่อนแล้วก็ให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้
ใช่ครับแฟร์เวย์ก่อน
ใช่เพราะหลุมนี้หลุมหนึ่งพาห้าเพราะว่าช็อตสามเราสามารถขึ้นได้ง่ายๆเลยยังมีโอกาสพาได้หรือเบอร์ดี้ได้ด้วยซ้ำไป
ใช่พาห้าครับ เรามีโอกาสได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมครับ
ครับช่วงนี้ครับช่วงพิเศษครับช่วง Golf Talk Easy ครับ
ครับถ้าคุณรู้คุณทำได้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องพลอยครับกับช่วง Golf Society วันนี้พาไปคุยกับใครที่ไหนอย่างไรไปดูเลยดีกว่าจ้ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพลอยพลอยประภัสวรพิสิทธิ์กุลในช่วง Golf Society เช่นเคยนะคะ แหม่ คุณผู้ชมคะที่นี่ไม่ใช่ที่ราบสูงมองโกเลียนะคะพลอยเห็นเป็นกระโจมสีขาวๆอยู่ด้านหลังนู้นเต็มไปหมดเลยค่ะแหมเขียวขจีขนาดนี้ที่นี่ประเทศไทยนี่แหละค่ะแล้ววันนี้นะคะพลอยก็พาทุกคนมาอยู่ที่เอสตาเต้รีสอร์ทเขาเขียวชลบุรีค่ะวันนี้พลอยจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับรีสอร์ทที่แปลกตาแบบนี้นะคะดูสิคะมีเต็นท์สีขาวๆเต็มไปหมดเลยค่ะและผู้ที่จะให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะก็คือคุณแก้วผู้ช่วยผู้จัดการของที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแก้ว
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่คือเป็นครั้งแรกเลยที่พลอยเห็นที่พักที่แปลกตาขนาดนี้ อันนี้ก็คืออยู่ในเขตของที่ไหนยังไงบ้างคะ
ตรงนี้จะเป็นเต็นท์พักปรับอากาศนะครับ อยู่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเลยครับ
อ๋อก็คืออยู่ในบริเวณของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเลย
ใช่ครับ
อืมค่ะแล้วในส่วนของจำนวนที่พักเอ่อจำนวนห้องมีมีเยอะไหมคะ
เอ่อตรงนี้เราแบ่งเป็นสาม type นะครับ
ค่ะ
ก็อย่างอย่าง type แรกเนี่ยก็จะเป็นเต็นท์พักสองท่านนะครับ เรียกว่าเต็นท์เวนโลนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีเต็นท์เฟอร์ที่เป็นหลังแฝดติดกันนะครับ อันนี้ก็จะพักได้สี่ท่าน และอีกแบบหนึ่งที่พิเศษหน่อยก็คือจะมีห้องน้ำในตัวด้วยเรียกว่าคลาวิลล่านะครับ
ค่ะ อ๋อก็คือจะมีทั้งแบบว่าที่มีห้องน้ำในตัวกับไม่มีห้องน้ำ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะอันนี้นี่คือ มีแรงบันดาลใจยังไงคะในการที่จะสร้างเป็นกระโจมขึ้นมาแบบนี้
ทางท่านผู้บริหารนะครับก็ได้ไปเที่ยวพักผ่อนมานะครับแล้วก็ได้เจอกับเต็นท์นะครับที่อาจจะ
ค่ะ
เป็นเต็นท์ที่ไม่สะดวกสบายนักนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เลยคิดที่จะทำตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นเต็นท์พัก ที่มีความสะดวกสบายนะครับมีเครื่องปรับอากาศด้วยนะครับมีที่นอนอยู่ข้างในเลยนะครับเหมือนตามบ้านทั่วไปเลยนะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่ามีแอร์ มีที่นอน มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่ารูปทรงก็คือเป็นเต็นท์สีขาว
ใช่ครับก็คืออยากจะเน้นให้ทุกคนได้พักผ่อนในเต็นท์นะครับแต่ว่าก็ไม่ทิ้งความสะดวกสบายนะครับก็คือมีเครื่องนอนมีอะไรพร้อมอยู่ข้างในนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ได้เปลี่ยนบรรยากาศกันด้วย
ว้าว มีจากุซซี่ด้วยค่ะ โอ้โห นุ่มมาก ส่วนใหญ่แขกที่มาพักนี่ก็คือเป็นต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวไทยนะครับ
อ๋อ
ต่างชาติก็จะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ นี่คือบรรยากาศมันร่มรื่นมาก ร่มรื่นมาก แล้วก็คือบนเนื้อที่ก็คือไปจนสุดเขานู่นเลยใช่ไหมคะติดเขาเลย
เอ่อ ใช่ครับตรงนี้นะที่ประมาณแปดไร่นะครับ
โอ้แปดไร่เลย
ทาง ทางด้าน ใกล้ร้านอาหารเนี่ยจะมี ทะเลสาบด้วยนะฮะ
อ๋อ ก็คือบริเวณนี้จะเป็นห้องพักซึ่งอยู่ติดกับเขา แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นทางร้านอาหาร แล้วก็เป็นเป็นทะเลสาบติดกับทะเลสาบ
ใช่ครับลองสังเกตดูนะครับตรงนี้เราจะอยู่ท่ามกลางหุบเขาเลย
ค่ะ หุบเขา อ๋อ อุ้ยจะบอกว่าพลอยแอบเห็นกวางใช่ไหมคะ
เป็นสัตว์ตระกูลกวางเหมือนกันครับแต่เรียกว่าเนื้อทรายครับเป็นกวางขนาดเล็ก
อ๋อ เนื้อทราย อ๋อ ก็คือเขาก็จะมาเดินอยู่ในสนามนี้กับเราปะปนกันอย่างใกล้ชิดเลย
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของเอ่อแพ็กเกจหรือว่าค่าค่าราคาค่าใช้จ่ายของของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ตรงนี้เรามีทั้งสองแบบนะครับเป็นห้องพักพร้อมอาหารเช้ากับเป็นแพ็กเกจสองวันหนึ่งคืนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัว แพ็กเกจสองวันหนึ่งคืนเนี่ยเราก็จะเริ่ม โปรแกรมกันตอนเช็คอิน สิบเอ็ดโมงมีอาหารกลางวันนะครับ
ค่ะ
ช่วงกลางวันเนี่ยเราก็จะมีพาเที่ยวในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับก็คือเป็นื
อ ม
การนั่งรถนะครับแล้วก็ให้อาหารสัตว์ดูโชว์
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็กลับมาทานอาหารเย็นบาร์บีคิวดินเนอร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี night safari ด้วยนะครับ
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่เอ่อลูกค้าที่เข้ามานักท่องเที่ยวที่เข้ามานี่คือ walk in หรือว่าต้องจองผ่านเว็บหรือว่าผ่านทางเอเจนซี่หรืออะไรยังไงบ้างคะ
ก็ต้องจองมาล่วงหน้าสักหน่อยครับเพราะว่าอย่างของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ ถ้านับเป็นห้องเนี่ยมีอยู่ประมาณสามสิบห้อง
สามสิบห้องอืม
นะฮะ ถ้าอย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็อาจจะต้องจองล่วงหน้ากันสักหน่อยหนึ่ง
เยอะหน่อยก็คือคนจะเข้ามาเยอะหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดนะคะที่ต้องการจะมาตีกอล์ฟบริเวณบางพระเขาเขียวนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นสนามบางพระหรือว่าเป็นสนามเอ่อเขาเขียวหรือว่าเป็นเพรสเซนต์นะคะก็สามารถที่จะไปตีกอล์ฟแล้วก็มาพักกันที่นี่ได้เนาะก็คือเหมือนกับว่าคุณพ่อไปตีกอล์ฟแล้วก็คุณแม่คุณลูกก็มาพักชมบรรยากาศสบายๆแบบนี้ได้เลยมันช่างเป็นบรรยากาศที่ดีมากแล้วก็เป็นการมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณแก้วมากที่มาร่วมพูดคุยให้ข้อมูลนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
Golf Society วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกับพลอยได้ใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
ตกทรายอีกแล้ว ปีศาจทรายชัดๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับทิพย์ทิพวรรณค่ะในช่วง Golf Festival นะคะ
วันนี้จะมาเอาถ้วยครับคุณผู้ชมครับ จะเอาให้ได้เลยครับ
วันนี้เต็มที่เต็มที่เดี๋ยวตอนเย็นมีคอนเสิร์ตกันด้วย
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะคือความพร้อมค่ะที่จะต้อนรับนักแข่งนะคะจาก Golf Festival ค่ะของสนามนะคะศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกสวนสนประดิพัทธ์นั่นเองค่ะแต่ว่านะคะบอกได้เลยว่าภาพบรรยากาศในการแข่งขันเขาบอกว่าเขาเอาแชมป์มาทุกๆสนามเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เขาเต่าอร่อยมากครับ อยู่ทางขึ้นวัดนะฮะเขาเต่าคอยดูฮะ อ้วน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  สุดยอดจริงครับสุดยอดจริง
สมแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เป็นสนามสุดท้ายนะคะ ที่เขาเนี่ยคัดเลือกแชมป์ในแต่ละสนาม มาแข่งขันเพื่อชิงแชมป์ of the Champ ค่ะ ของรายการหัวหินชะอำ Golf Festival สองพันสิบหก แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมหรือท่านนักกอล์ฟท่านไหนนะคะ ที่พลาดในปีนี้ ในปีหน้าไม่ควรพลาดค่ะ คุณสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ในรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดหน้าที่ของทิพย์แล้วนะคะทิพย์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ เฮฮาบ้ากอล์ฟ
สับแสงแสลงกอล์ฟมาอีกแล้วครับกอล์ฟแสลงวันนี้เป็นคำว่าอะไรตามไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวดูก่อนดูลูกก่อน
<laughs> อันนี้ลูกพี่ ลูกเต็กอยู่นู่นตกทรายอีกแล้ว
อ้าว โอ้วันนี้เป็นไรไม่รู้ว่าตกทรายทั้งวันเลยอ่ะขึ้นทรายไม่ใช่ปัญหาพี่
ดูซิว่า หลุมนี้จะขึ้นได้ไหม
ไม่ใช่ปัญหา
เฮ้ย โอ้โหเต็ก
อะไรพี่
ปีศาจทรายชัด
ฮะปีศาจทราย
ๆโอ้ เนียนปะ
ครับเมื่อสักครู่นี้ครับเพื่อนนักกอล์ฟของเราก็หยอกล้อกันนะครับกระเซ้าเย้าแหย่กันว่า ปีศาจทรายคำว่าปีศาจทรายเนี่ยเป็นคำพูดของเพื่อนนักกอล์ฟที่หยอกล้อกันเปรียบเปยกับนักกอล์ฟที่ทุกวันหรือทุกครั้งที่ออกรอบแล้วเนี่ยชอบตกทรายแต่การตกทรายของเขานั้นไม่ใช่ปัญหาของเขา นะครับเขาสามารถแก้ปัญหาได้อย่างเช่นถ้าเป็นพาสามช็อตแรกเราตีตกทรายนะครับแต่เราก็ขึ้นทรายได้แล้วไปอยู่ใกล้ธงออกพา อย่างนี้นะครับที่เพื่อนนักกอล์ฟชอบแซวกันว่าปีศาจทราย
หลายคนยังไม่รู้นะพี่จอนจริงๆแล้วเป็นเป็นตัวทีมฟุตบอลนะ
อ่า
ก่อนที่จะเข้าวงการนี่เป็นนักฟุตบอลทีมอะไรครับ
อ๋อก็เคยไปเล่นให้กับเอ่อยุคก่อนมันเป็นชื่อสโมสรสินธนา
สินธนา
ใช่ครับ
ผมเคยได้ยินผมเคยได้ยิน
ครับเป็นหมู่บ้านจัดสรรสินธนาแล้ว
ครับ
นี่นะครับคนที่ผมอ้างอิงนะฮะเดี๋ยวจะโดนฟ้องเอาซะนะครับ
สวัสดีครับพี่เบนครับผม
โอ้สวัสดีครับโอ้พี่
ก็
นี่ฮะ
จอน
ครับผม
ดาราขวัญใจครับดารา
ครับ
อันนี้เป็นคู่เซนเตอร์กันมาก่อนนะครับเล่นฟุตบอลด้วยกัน
ขวัญใจ
ก็นี่ฮะก็เป็นแบบอย่างอีกคนหนึ่งเพราะว่าท่านก็เคยเล่นฟุตบอลมาก่อน
ครับ
ครับ
แล้วก็เล่นเขาเรียกว่ากองหลัง
อืม
แล้วนะที่เล่นกองหลังเล่นฟุตบอลมาแล้วก็ผ่านตัวมาตีกอล์ฟเพราะนั้นเนี่ยเราก็คงไม่ไม่ยากจะขอคำแนะนำจากเขา
เพราะว่าคืออย่างพี่เบนเนี่ยตอนที่เมื่อปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยพี่เบนเป็นแขกรับเชิญตอนนั้นก็ทิ้งกอล์ฟไปนาน
อืม ครับ
แล้วพอมันได้เจอพวกเราปุ๊บเนี่ยพอแกฟื้นฟื้นมาตอนนี้นะครับสกอร์เนี่ยมีตีเลขสามเจอเลขสามแล้ว
ครับ
โอ้ผมทิ้ง
แล้วก็ มีเบอร์ดี้ทุกครั้งที่ตี
อืม
ทิ้งไปหกปีเลย
ครับ
แล้วตีไกลมาก
หกปีทิ้งไปก็เตะบอลอยู่กับพี่จอนนี่แหละครับ
ไม่มีใครมารวบ
เพราะเนื่องจากว่าเห็นแจ๊บเพชรเพชรบอกว่าสองคนนี้เนี่ยกองหน้าขยะ
เข้ามาที่โดนเก็บเรียบ
ไม่แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อยากแนะนำแบบพี่จอน
นี่นี่ครับ
เตะบอลเลย
ครับ
อยากให้เอ้ยเอ้ยไม่ใช่อยากให้ตีกอล์ฟ
คู่เซ็นเตอร์น่ากลัวมากครับ
อ๋อแนะนำให้มาเปลี่ยนกีฬามาเล่นกอล์ฟ
อ่าเตะ เตะบอลเตะไป
อ่า
ตีกอล์ฟ ก็โอ้โหเจอหนามบอลก็บอกหลายทีเนี่ยวันนี้พี่จอนเริ่มแล้ว
ครับ
มาแล้วครับก็
อ่ามา
มาตีแล้วโอ้โหสนุก
เป็นครับผม
ผมบอกพี่จอนสนุกรับรอง วันนี้เนี่ยบอลบางทีโดนเขาชวนนะแต่กอล์ฟเนี่ยบางทีรีบโทรหาเขาเลยฮัลโหลว่างไหม
โอ
อ่า
้ได้ได้ครับได้ครับมามามา
ไม่ต้องชวนมีคนชวน
พี่เบนต้องพาไปต้องล็อกให้ได้แล้วต้องภายในสองสามเดือนนี้ต้องอย่างน้อยต้องตีเหล็กเจ็ดได้ร้อยยี่สิบหลา
มาแน่ โอ้
อ่าโอ้ย
ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่จอนนะครับคือฝ่าฟันคือกอล์ฟเนี่ยมันแรกๆจะยากนิดนึงผ่านมันไปให้ได้นะครับเพราะว่าจะมีคนสนับสนุนอย่างพี่เบน
ครับ ครับ
โอ้นี่
คอย
ครับ
พูดตรงๆนะพี่จอนขอให้ลงมาเล่นขอให้เอ่อจะไม่มีใครก็แล้วแต่โทรหาได้สนับสนุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเราไม่ได้พูดถึงอย่างอื่นแต่สนับสนุนทุกอย่างขอให้พี่ก็ลงมาตีได้สนุกสนานกับพวกเราแล้วก็สนุกสนานกับรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟ
ครับพี่ โอ้ครับผมขอบคุณมากครับนี่นะครับสุดยอด
เอาเลยครับและเวลาของเราก็หมดลงแล้วครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจจากรายการเฮฮาบ้ากอล์ฟนะครับก็คือการจากไปของ The King นะครับวงการกอล์ฟก็คืออาร์โนพาลเมอร์ครับขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ครับเสียใจด้วยนะครับ ครับเวลาหมดแล้วจริงๆนะครับคุณผู้ชมนะครับติดตามรายการของเราได้ใหม่นะครับทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับเจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็รีรันอีกครั้งนะครับทุกวันพุธนะครับห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่องสาม เอส ดี ช่องยี่สิบแปดแห่งนี้แหละครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนจริงๆครับกับวาไรตี้ซีรีส์
ครับผม
comedy ที่มีชื่อว่าเฮฮาบ้ากอล์ฟวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเอาให้ได้เนี่ยพี่เบน
โอ้ขอบคุณพี่เบนครับขอบคุณพี่ปูครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไปตีให้ได้ นี่จีบมานานแล้วจีบมานานแล้ว
นี่ครับ นี่ฮะ นี่แหละครับผมครับ
ยังไงก็ตีได้ยังไงก็
โอ้โหตีนี่โดนพี่เบนเลยครับ
นี่
ตีไกลฮะเน้นตีไกลครับผม นะครับได้ได้
นี่ชมได้ชมได้
ได้ครูเยอะๆแล้วครับสำคัญได้ครับนี่นะครับ
โอ้โหนี่คนนี้นี่ ถ้าผ่านปีเตอร์รับรองว่าไกลแน่นอนครับ
ครับ
ครับไกลผู้ไกลคนครับ ผัว
โอ้โหเฮ้ย ตายแล้ว ลูกจม อืม กันนี่จ๋าของหัวไม้หนึ่งเลยจ้ะ
ได้ค่ะนาย
ขอบคุณมากนะคะ ไปเลย โลด มันยืนบนถนนนะพี่
เดี๋ยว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 ทำอะไรทำอะไรเต็กทำอะไร
มันยืนบนถนนมันตีไม่ได้อะพี่
เฮ้ย ตีได้นี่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 ยี่สิบหลา แค่นี้ โอ้โห easy
เฮ้ยไม่ได้พี่มันยืนบนถนนจริง
จะทำแบบนี้เหรอ
ๆก็มันยืนบนถนนน่ะให้ทำไงอะ
โอ้ เอากฎที่ไหนมาเล่นวะ โอ้
ยืนบนถนน
จากตำแหน่งลูกกอล์ฟของท่านนักกอล์ฟท่านนั้นสามารถเล่นได้ แต่ท่านนักกอล์ฟท่านนั้นเจ้าเล่ห์นะครับ ท่านนักกอล์ฟท่านนั้นเดินถอยหลังมา เพื่อจะเหยียบพื้นถนนเพื่อต้องการ free drop การกระทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง อย่าทำนะครับ